สำคัญเลยก็คือเราต้องดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นกริยาแบบไหน ซึ่งตอนเด็กๆเราจะจำได้นะ ว่าเราเคยเรียนอกรรมกริยาจำได้ป่ะอกรรมกริยาไอเนี้ยเรียกว่าอกรรมกริยา อกรรมกริยา ส่วนอันนี้ก็คืออะไรสกรรมกริยา ใครลืมอย่าเครียดนะคะตรงนี้นะคะ อกรรมกริยาคืออะไรอกรรมก็คืออะไร ไม่ต้องการกรรมไง นั่นหมายความว่าเขาบอกว่า increase เนี่ยใช้ได้ทั้งที่แบบเป็นอกรรมกริยาก็คือคุณจะเฮ้ยคุณจะไม่มีกรรมก็ได้ ก็คิดว่าสิ่งนั้นมันขึ้นเอง ใช่ป่ะ ในขณะที่อีกอันนึงเนี่ยก็คือสามารถเป็น transitive ก็ได้ นั่นหมายความว่าเป็นสกรรมกริยาก็ได้นะคะ ก็คือมีอะไรบางอย่างมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันจะใช้เป็น มันใช้เป็น มันแบบมันขึ้นเองก็ได้ไง ก็คือมันขึ้นเองก็ได้ นั่นหมายความพี่นุ้ยสามารถบอกว่า the price นะคะ อ่ะ increase อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ tense อ่ะเราเอาเป็น ปัจจุบันก็ได้อ่ะ the price increases ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือขึ้นเองค่ะ ในขณะที่พี่นุ้ยสามารถใช้มันเป็นสกรรมกริยาก็ได้ ถ้าเป็นสกรรมกริยานะคะ อันนี้มันก็จะกลายเป็น the government อันนี้ก็คือสมมติว่ารัฐบาลขึ้นนะincreases อันนี้ก็แบบอ่ะเอาเราใช้เป็น tense ปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่มันเป็นนิสัยเป็นความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไม่ได้มีความหมายแต่อย่างใดนะคะ พี่นุ้ยยกตัวอย่างประโยคเฉยๆนะ The government increases the price นะคะ ไม่ได้ว่าใครอะไรทั้งนั้นนะ โอเคนะคะอ่ะโอเค นั่นหมายความว่าพอเราดูประโยคนี้ค่ะ สิ่งนี้ค่ะ เราสามารถทำเป็นอะไรได้คะพอประโยคเป็นประธานกริยากรรม นั่นหมายความประโยคนี้เราสามารถทำเป็น passive voice ได้ ก็เป็น the price นะ is increased อย่างเงี้ยได้นะคะ อันนี้เราจะใส่ by ก็ได้อะถ้าอยากบอกว่า by the government ก็ได้ หรือบางทีเฮ้ยถ้ามันเป็นที่รู้กันเราจะไม่ต้องใส่ by ก็ได้นะ by the government อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะทุกคน ทีนี้ค่ะ มันส่งผลมาถึงอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน